แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวแบบครบทุกจุดสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Nissan Navara PRO-4X ในรูปแบบบทพูดความยาวประมาณ แปดร้อย คำรวมภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นราคาและบทสรุปโดยเปิดด้วยประโยคต้อนรับตามที่คุณขอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับกระบะสายลุยตัวจริงที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่และสมรรถนะที่เหนือชั้น นั่นก็คือ Nissan Navara PRO-4X รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะครั้งนี้นิสสันได้อัปเกรด Navara PRO-4X ให้มีความแข็งแกร่งทันสมัยและตอบโจทย์สายออฟโรดมากยิ่งขึ้น เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยตัวรถมาในดีไซน์ที่ดุดันกว่าที่เคย ด้วยกระจังหน้าแบบ Interlock Grille สีดำด้านพร้อมโลโก้นิสสันสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ชุดไฟหน้าเลดทรง C-shape ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าและหลังออกแบบมาให้เหมาะกับการลุยทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มด้วยยางออลเทอเรนพร้อม roll bar สีดำด้านที่เสริมลุคออฟโรดได้อย่างลงตัว ตัวถังมีให้เลือกหลากสีเช่นสีดำ Steel Grey สีขาวมุกและสีแดง Burning Red ซึ่งแต่ละสีก็มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างชัดเจน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับการตกแต่งสไตล์สปอร์ตและพรีเมียม เบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่สบายในการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงแบบ หก ลำโพงให้เสียงกระหึ่มทั่วห้องโดยสาร เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบรองรับหลังช่วยให้ไม่เมื่อยล้าในการเดินทางไกล มีช่องชาร์จ ยู เอส บี และ Type C ทั้งด้านหน้าและหลังพร้อมแอร์แยกโซนที่สามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านสมรรถนะ Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Shift on the Fly ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ง่ายเพียงหมุนปุ่มจาก สอง ดับเบิลยู ดี ไปเป็น สี่ เอช หรือ สี่ แอล โอ ได้ทันทีรองรับการลุยทั้งทรายโคลนและหินอย่างมั่นใจระบบช่วงล่างหลังแบบ five link พร้อมคอยล์สปริงทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่าเดิมแม้บนถนนขรุขระตัวรถมีความสูงจากพื้นถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมมุมปะทะและมุมจากที่ออกแบบมาอย่างเหมาะสมสำหรับสายลุย ในด้านความปลอดภัย Navara PRO-4X ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมระบบ Intelligent Around View Monitor กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบ Off-Road Mode ที่สามารถแสดงภาพใต้ท้องรถขณะลุยทางทุรกันดาร มีระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย Rear Cross Traffic Alert ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ทั้งในเมืองและนอกเมือง จุดขายของ Navara PRO-four X ปี สองพันยี่สิบห้า คือความลงตัวระหว่างดีไซน์ความดุดัน สมรรถนะที่พร้อมลุยจริง และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน บวกกับห้องโดยสารที่ให้ความสะดวกสบายเหมือน เอส ยู วี ผสานกับความแข็งแกร่งของรถกระบะ ทำให้เหมาะกับทั้งใช้งานทั่วไป ขับทางไกล หรือแม้แต่พาไปลุยออฟโรดแบบจริงจัง เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ครบเครื่องในทุกมิติ และยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครในตลาด สำหรับราคาของ Nissan Navara PRO-four X สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับออปชันที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนหรือดีไซน์ที่ล้ำสมัยเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้จริง และมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแรง ลุยทนพร้อมดีไซน์ที่แตกต่างจากกระบะทั่วไป Nissan Navara PRO-four X สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองหรือลุยเขา ขับเล่นหรือใช้ทำงานรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์คุณได้ทุกสถานการณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ หากคุณต้องการแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษ หรือสร้างเวอร์ชันสั้นสำหรับ TikTok Reel หรือโพสต์ลงโซเชียลบอกได้เลยครับ